อืมสวัสดีครับ ท่านผู้ชม อาจารย์ได้ขึ้นไปแล้วครับ อืมลมพัดเย็นๆวันนี้เราอยู่ใต้ต้นไผ่นะครับแม่ เราอยู่ใต้ต้นไผ่นะครับ อืม นะครับ รอเวลาครับ อืมอาจารย์ก็ไปแล้วครับ อืมต้นไผ่ลมพัดเย็นๆนะครับ อืม อืม นี่มีมะม่วงตายพายนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ขนุนนะครับ ต้นบะเริ่มเลย นี่ครับมะม่วงตายพราย ทองดำด้วยนี่ครับเนี่ย นานแล้วแล้วทำไมดังขึ้นนานนั้นโอ้โหลูกเบลเลอร์อาจารย์ต้องมาขึ้นเก็บกินเรื่อย นี่ครับอาจารย์ก็เลื้อยขึ้นไปแล้วครับจะถึงยอดแล้วครับท่านผู้ชม มารับชมกันด้วยจะได้สักกี่ลูก ขึ้นไปแล้วครับ อ่า นั่นครับ กระดึกกระดึกกระดึกจนมันยอดเลยครับ รับชมกันครับ เย็ดเอียดเลยครับ นั่นกระจายเลยครับท่านผู้ชม น้ำกระจาย อือหือไปฝั่งนู้นเลยเหรอแต่ไม่ได้เห็นหนูนะ อือหือ อาจารย์เลื่อนลงมาแล้วครับคุณผู้ชม ลมพัดเย็นๆครับค่ำของกอไผ่ เราอยู่ทำกลางกอไผ่ครับ อาจารย์ก็ลงมาแล้วครับ ลงมาอย่างสบายๆครับ ไม่รู้ร้อนรู้หนาว <coughs> ลงมาแล้วครับ เลื่อนลงมาแล้วครับ